เป็นบริเวณเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ โดรนการเกษตรบัคอเวนะครับ ครับผม
จะไปไลฟ์สดให้ไม่อยากบอก
อ๋อครับเกิดเหตุยังไงครับเดี๋ยวผมไลฟ์ตรงนี้ดูการทำงานของ
ครับ ได้แบบนี้
เจ้าหน้าที่ครับเกิดเหตุได้ยังไงครับพี่
ไฟฟ้าช็อตช็อตตรงไอ้เบรกเกอร์
ไฟฟ้าช็อต เบรกเกอร์
เบรกเกอร์ข้างใน
มีประกันไหมพี่
ไม่รู้อะของเช็คกับบริษัท
อ๋อครับ นี่ของพี่เป็นเจ้าของบริษัทใช่ไหมครับ
รุ่นรุ่นส่วน
หุ้นส่วนใช่ไหมครับ ตรงนี้มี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 ความเสียหายมีโดรนมีอะไรอยู่ไหม
อะไรครับอะไร
มีอะไรเฉพาะตรงนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
อ๋อนะครับ เดี๋ยวเราไลฟ์กันเป็นเหตุการณ์ให้ให้ทราบนะครับแล้วก็ดูการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับช่วยช่วยกันดับเพลิงนะครับครับผมก็หุ้นส่วนมาแจ้งกับทางเรานะครับว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ของบริษัทนะครับบริษัทบัคเวนะครับ ก็ เป็นเหตุการณ์ให้ให้เห็นกันนะครับว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ตรงนี้นะครับแล้วก็ การทำงานของเจ้าหน้าที่ตอนนี้มีรถเทศบาลท่ายางหนึ่งคันทั้งหมดนะครับ ก็ เจอ คนที่เจอเหตุนี่ใครครับลูกน้องหรือว่าไงพี่
แม่แม่
เอาคุณแม่อยู่เหรอครับอ๋อ
ครับ
นี่น้องเจ้าของบริษัทหุ้นส่วน
ไม่
เจ็บไหมครับมีเจ็บไหม อ๋อมีเจ็บด้วยอ๋อ นี่ใครดูอยู่เจ้าหน้าที่
ไม่เป็นไรครับ มาช่วยช่วยเจ้าหน้าที่ดับไฟ
<laughs> มีแผลด้วยมีแผลด้วย
มาช่วยขนของ
อ๋อโอ้ น่าจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ
ที่ เบเกอร์
เบรกเกอร์อ๋อแล้วตัวตัวเบรกเกอร์มีการตัดไฟไหมครับ
ตัดครับ แต่ว่าหัวข้างบน มันไหม้หัวข้างบนแล้วมีไปยึดติดกับเสาไม้มันไหม้เผาเลย
อ๋อ อ๋อเป็นไม้ อ๋อ
ก็เลย
อ๋อมันเป็นไม้ใช่ไหม
เสาเสาไม้
แต่ดีว่าตรงนี้มันก็แค่ประมาณหนึ่งในสามของบริษัท
ไม่เยอะ
เยอะนะมันก็เป็น ตัวของชิ้นส่วนโดรน
ใช่
โดรนซึ่งเป็นตัวใหญ่
ครับ
ตัวหนึ่งก็หลายแสนอยู่นะ
ใช่
ตัวหลายแสนนะครับ ก็ไม่อยากไม่ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ แล้วก็ก็ต้องเอาใจช่วย ของของเจ้าของที่มาคุยกับเราอยู่น้องชื่ออะไรครับผม ไอซ์น้องไอซ์นะครับ ซึ่งเป็นหุ้นส่วนบริษัทโดรนการเกษตรตรงนี้นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อ่าทางนู้น น้องเจ็บด้วยนะไปช่วยดูน้องไอซ์ดูแผลน้องไอซ์
เราเห็นหน้า
อ่า น่าสงสารน้องนี่แผลโดนด้วยนะครับเป็นกำลังใจกันนะครับเป็นกำลังใจกัน
ครับ
ก็ ต้องระมัดระวังนะครับในในเรื่องของสายไฟเบรกเกอร์ต่างๆนะครับ อาจจะเกิดเหตุแบบนี้ได้ตอนนี้เห็นไหมครับไฟก็ยังลุกไหม้อยู่นะครับ เดี๋ยววนไปดู รอบๆทางนู้นนะครับตรงนี้ก็ยังไหม้อยู่นะครับ เอาละครับเหตุการณ์ตรงนี้นะครับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมเป็นเหตุเพลิงไหม้ที่โดรนการเกษตรบัคอเวพื้นที่หมู่แปดนะครับ อำเภอท่ายางนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับโดยตอนนี้ก็มีรถน้ำนะครับทั้งหมดสี่คันของเทศบาลตำบลท่ายางนะครับรวมถึง เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลที่สว่างสรรเพชรนะครับก็ได้มาถึงแล้วก็ช่วยกันนำหัวฉีดเข้าไประดมฉีดเพื่อดับเพลิงอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็เห็นเป็นเจ้าหน้าที่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของบรรเทาสาธารณภัยของ เทศบาลตำบลท่ายางนะครับ ก็ยังระดมฉีด นี่นะครับ ก็ฉีดทั้งสองทางนะครับทางนี้ด้วยทางนู้นด้วยนะครับ อืม ที่ของเทศบาลท่ายางใช่ไหม เทศบาลท่ายาง ตรงนี้มันเขตเทศบาลไหม ใช่ไหมใช่นะหมู่แปดนะ นี่นะครับเป็นพื้นที่หมู่แปดนะอยู่ในเขตเทศบาลตำบลท่ายาง เป็นโดรนการเกษตรนะครับ ก็ตอนนี้ก็เพลิงแสงไฟนะครับก็ ดับลง ก็เหลือเพียงกลุ่มควันนะครับ ก็ดับได้แล้วนะครับ ในเหตุเพลิงไหม้ที่โดรนการเกษตร บัคอเวสายหนึ่งหมู่แปดตำบลท่ายางอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ นะครับ มีเจ้าของโรงงานน้องไอซ์เนี่ยบาดเจ็บที่มือเล็กน้อยครับโดนไฟไหม้มือพอง